การที่เราบอกกล่าวกล่าวเป็นมาแล้วห้าปี ขอโทษนะตรงนี้นั้นผิดปกติอยู่สักเกตเองเลยหมอถามว่าแล้วเป็นมาเมื่อไหร่มันสักสามเดือนที่แล้วนี่หมอไม่จะเล่นตรงแล้ว ถึงไม่ได้ใช้ตรงไป จริงก็ถือว่าเราถ้ามาบอกว่าเจ็บอยู่นานแล้วแล้วใช้เพิ่งมาหาหมอนะเออถูกกล่าว เอออันนี้คือธรรมชาติของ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 คนที่ไปหาหมอมักจะบอกกล่าวเหล่าไม่ไม่ได้เป๊ะเป๊ะตามสิ่งที่เราผิดปกติเมื่อหมอตรวจวินิจฉัยหมอใจไรมาเราละหมอใจยา ยานี่เป็นไรล่ะเป็น เคมีครับ ได้แต่บรรเทาและระงับอาการ บรรเทาและระงับอาการเพราะมันเป็นสารเคมี ไม่ใช่สารอาหาร บรรเทาและระงับอาการ กินมากินไปกินไปกินมายาเอ๊ะมันจะส่ง ค่อยๆสุด ฉีดได้ไหมล่ะ กินแล้วฉีดแล้วเอ๊ะยังมีปัญหาตั้งว่าอย่าหยุดนะ ตัดได้ไหม บอลลูนบายพาสหรือว่าใช่ ถ้าที่อื่นล่ะถ้าเจาะ ดูดระเบิด ยิง กันเลยแต่ กินยาแล้วฉีดยาแล้วผ่าตัดแล้วยังถ้าว่าเอาไม่อยู่ทีนี้นะมาจบที่เคมีบำบัดกับฉายแสงแสดงว่าคุณมีปัญหาแรงเลย กินยาฉีดยาผ่าตัดฉายแสงเคมีกระบวนการแพทย์จบเลยครับในกระบวนการแพทย์ เรานับว่าเบิกได้สวัสดิการเป็นประกงประกันนั่นคือสิทธิของเราแต่กระบวนการรักษามีเท่านี้เอง โดยเฉพาะเรื่องของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แห่งโรควันนี้มาจากภูมิคุ้มกัน มีปัญหาที่ก่อให้เกิดความไม่สมบูรณ์ไม่สมดุลความผิดปกติของเนื้อเยื่อและเซลล์ ก็เลยเห็นว่าในกระบวนการแพทย์วันนี้เนี่ย จะสวัสดิการได้ก็แล้วแต่ กี่ชั้นกี่ตึกกี่ห้องกี่เตียง ยาดียาแรงยาแพงยานอกเครื่องไม้เครื่องมือสุดยอดหม้อแข็งแต่รอดมัน เพราะมันเกิดจากวิถีชีวิตและสภาพความไม่เข้าใจในวิถีชีวิตไม่รู้จักร่างและไม่รู้จักโรค ฝากไว้กับหมอบอกเขาลงทุนเรียนเป็นล้านล้าน แต่กับสวัสดิการที่ถูกหยิบยืมมาเลยลืมดูแลตัวเอง เราต้องต่อสู้กันอย่างนี้ ใช่วันนี้แม่ผมเลิกยา พอผมเลิกยา ครอบครัวไม่เอายาเข้าบ้านพยายามมากที่สุด ที่จะไม่บริโภคสารเคมีหมอสั่งพอว่าเมื่อเป็น เส้นเลือดสมองตีบเส้นเลือดหัวใจตีบมันต้องกินยาลิ่มเลือดตลอดชีวิต แต่หลังจากผมอยู่จากคนนี้ดูแลพอจนวันนี้ ให้พอเลิก จริงๆเราไม่ใจเลิกแล้วพอดีขึ้นตัวอย่างหม้อหลบหลบหลบไปกับหม้อเลย แต่วันนั้นถูกสั่งเหมือนกัน ตีบอยู่ที่น้องนี่เราก็เห็นมันเส้นเลือดก้อนแต่ถ้าตีบที่นี่มาเป็นอาพาธแต่ถ้าตีบหัวใจนี่ก็มันที่ว่าแล้วต้องบอลลูนบายพาสแต่ปัญหาไขมันนี่คือปัญหาตับปัญหาความดันคือปัญหาไต แต่ก่อนเราไม่รู้ก็เรียกกูรำผม แต่ใจรู้นี่เรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องนี้แต่พออยู่ตรงนี้นานๆตึงมันต้องหาคำตอบไปกับคนที่เขาตาม แล้วไงมันช่วยปลื้อเอา เราไปเปิดหนังสือแล้วเลยอ่าหมอบรรเจิดอ่าหมอบรรเจิดว่าถ้าคุณเป็นโรคหัวใจเนี่ยหมอหมอเขียนมาจากครูเขียนนี่หมอบรรเจิดนี่นายแพทย์บรรเจิดตันติวิทย์นี่นายแพทย์ โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนี่ หลังจากตัวครอบครัวตัวเองนี่ มีปัญหาหมดเลย เรื่องโรคไขมันในเลือดและโรคหัวใจอืม คุณหมอเองอะ ทั้งครอบครัวเลยอืม ครอบครัวของผมมีประวัติเป็นโรคความดันโลหิตสูงเส้นเลือดหัวใจตีบและโรคหัวใจเท่าที่รู้สามตัวคนมาแล้วคุณย่าผมเสียชีวิตโรคหัวใจขณะอายุห้าสิบเอ็ดปีคุณพ่อมีความดันสูงตั้งแต่อายุยี่สิบเก้าปีและต่อมาเส้นเลือดหัวใจตีบในที่สุดคุณอา เมื่ออายุ ห้าสิบเอ็ดก็เสียชีวิตนอกจากนั้นคุณอาของผมอีกสามคนก็เสียชีวิตโดยโรคเดียวกันขณะอายุสี่แปด สามเก้าและสามแปดผมรุ่นที่สามลูกคุณอาอายุเพียงสามสิบปีก็เสียชีวิตโดยโรคหัวใจ เป็นกันหรือ หลังจากศึกษามอดนอกจากบอลลูนบายพาสแล้วหมอว่าแล้วเอาอะไรมาช่วยนะสมุนไพรไทย หรือสมุนไพรเทศก็พบว่าทั้งโลกที่กินเดียวได้นักวิทยาศาสตร์ไม่ขาดนะหนึ่งโสม แต่เม่นของโสมมันเก่งในเรื่องของการให้กำลัง ซ่องกระเทียม เม่นของกระเทียมเก่งระบบไหลเวียนเลือดสร้างว่านหางเคว่านหางเคนี่เก่งในเรื่องของการสมานแผลและซี่ลิ้นจือ ต้องก็ลงมาดูหนึ่งสองสามลิ้นจือนี่มันเก่งทุกอย่างก็เลยศึกษาลิ้นจืออ๋อลิ้นจือมีเป็นร้อยบริษัทแล้วมีเป็นพันพันร้อยร้อยชนิด แล้วเอาเนี่ยไหนละมากิน แต่แบ่งตัวไปว่าหกสี สีที่มีสารพิษมากที่สุดก็คือสี